ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยินครับได้ยิน
เมื่อไหร่มึงจะมาถึงเนี่ย
อ่าไม่รู้เหมือนกันรถไฟยังไม่มาเลยเนี่ย
โอ้ย
สักพักอ่ะ
นี่มันช้าแล้วเนี่ยต้องรีบไปเยี่ยมยายแล้วเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
เออรถไฟยังไม่มาเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวโทรบอกอีกรอบนึง
เออเออโอเคโอเค ขอตั๋วด้วยครับ
เอ่อสักครู่นะครับ โอเคครับนี่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
เอ้ยว่าไงวะเพื่อนกูมาแล้ว
โอ้ยช้าชิบหายไปรีบไปยายมึงรอเต็มที่แล้วเนี่ยช่วงนี้ไปไงบ้างอะกรุงเทพสงบสุขไปบ้างนะ
ช่วงนี้เหรอ ก็เดิมๆนั่นแหละในเมืองคนวุ่นวาย
ก็อยากถามหน่อยนะว่าญาติไอ้หมอนั่นน่ะเป็นไงบ้างไอ้คนที่ชอบชีสเบอร์เกอร์น่ะยังอยู่ไหม
ชีสเบอร์เกอร์เหรอ
ใช่
ได้ข่าวว่าไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปไหนหลังจากที่ไปทำงานแล้วเขาก็หายตัวไปเลย
หวังว่ายายแกเขาจะไม่งอแกจนเหงือกแห้งนะ เอาละยายของแกน่ะรอแกมานานมากเลยรู้ไหมต้องรีบไปละหน่อยครับเออเออมาเราผมที่เออคุยหน่อยดิ
เออพอดีว่าผมมาหายายสมศรีครับไม่ทราบว่าอยู่ห้องไหนครับ
ยายสมศรีเหรออ๋ออยู่ชั้นสี่ห้องหกน่ะยายแกรออยู่ตรงนั้น
ห้องหก
อ๋อนี่
โอเคครับ
อ๋อนี่กุญแจ
โอเคโอเค
โอเคครับขอบคุณครับไปโอ้รู้นะเนี่ยครอบครัวนายทำงานอะไรอ่ะ
ชั้นสี่ห้องหก
ชั้นสี่ห้องหกเหรอห้องหกมันอยู่ทางไหนอะห้องนั้นเหรอ
นั่นไง
เคาะประตูก่อนแล้วกันอ๋อนั่นนายเคาะประตูแล้วกันนายเป็นหลานชายอ่ะ
มีใครอยู่ไหมครับ
เปิด
เหมือนจะไม่มีคนอยู่นะหรืออาจจะนอนอยู่ก็ได้
เอากุญแจเสียบไปแล้วเปิดดิ
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่ฮะโอ้บ้าจริงโดนหลอกมาปะเนี่ยว่าแต่ในในตู้เนี้ยยายแกจะหลบอยู่นี้หรือเปล่าตู้ค่อนข้างจะใหญ่นะเนี่ยเล่นซ่อนหาแกหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเปิดดูดิ
ลองเช็คสิมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไหนไหน
เฮ้ย
หัวกูแม่งเอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเป็นไรไหม
เอาเฮ้ย เอาแล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ที่ไหนวะเนี่ยแล้วเสียงว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเปิดได้ ฮะ เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนที่นี่จะมีสงครามหรือเปล่า
ไม่รู้ได้ยินเสียงปืน เสียงเครื่องบิน เพียบเลยอ่ะ บ้าอะไรวะ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย
นี่มัน ไม่จริง
เราอยู่ที่ไหนกัน กูว่า เราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนวะ ไปเถอะ
หาทางออกกันเหรอ
เราอย่าเพิ่งโดดดีกว่า
เราไป
ไปนู่นสะพาน
ไปตัวเฮดน่ะตัวเฮด
ตัวเฮดเหรอลง
สะพานเหรอสะพานสะพานก็ได้
อ่ะไม่ไม่ถึงว่ะเอาตัวเฮดก็ได้มา
เอาตัวเฮดแล้ว
เฮ้ยไปกด spacebar ได้เฮ้ยมันถึงถึงถึงกด spacebar ได้ มึงตามมายังวะ
กูมาแล้วเนี่ยใน map เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมีคนตามกูด้วยวะ กูมาตรงสะพานแล้ว
แล้วมึงมาตรงไม่มีคนทำเอ้ยไม่มีของทำไม
กูนี่ไงก็ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยมีคนยิงกู
มึงไม่ได้เล่นแบบ squad ใช่ไหม
เดี๋ยว
มึงไม่ได้เล่นแบบ squad ใช่ไหม
สควอต
แล้วทำไมกูยิงมึงได้อะ
ก็เกมมันก็ยิงกันได้หรือเปล่าเอ้ยมีคนยิงกู
เฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าสามคน
อันนี้อันนี้ใช่ไหมเอ้ยเอ้ยมีคนยิงกูจากด้านหลัง
เอามันไอ้ที่แม่งตายอยู่ข้างหลังกูล้มเนี่ย
เฮ้ยอันนึง
ข้างหลัง
อันนึงอันนึงกูยิงอยู่กูยิงอยู่ กูมีแต่ปืนพกกูมีแต่ปืนพก โอ้โหกูตายไม่มีสามคนเลย
มันใช้ปืนอะไรวะมันมันยิงกูทะลุกำแพงได้อะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันมีคนอยู่ด้านบนมันมันมีคนอยู่ด้านบนเมื่อกี้มันมีคนยิงยิงจากกูจากด้านบนอ่ะกูหันไปดูมันไม่มีใครเมื่อกี้กูไม่มีฝั่งซ้ายมึง
เฮ้ยบ้านบ้านหายบ้านขวาบนอ่ะเห็นขวาบน
โอ้ยเห็นเห็นบ้านใหญ่ๆใช่ไหม
แมนชั่นอะ
ไปเลยไปเลยพุ่งเจ็ตไปเลย
ขวาบนขอบแมปเลย
แล้วกูมาแล้ว มีคนมามีคนมา
มี อาร์ พี จี
มีคนมาตามเรา หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้
เสียงกูหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะผมมันเป็นรูปอันนี้นี่หว่า รูปกล่องปืนเออไอ้เชี่ย กูเผลอกดยิง อาร์ พี จี แล้วกูปิวลงมาพอดีเลยไอ้ชิบหายเฮ้ยกล่องเทป
กล่องทอง
กล่องทอง
อุ้ย เจอ
เฮ้ยนี่ไงไอ้ปืนนี่ไงปืนที่กูเห็นเห็นไอ้รอบที่เราเล่นรอบก่อนไง
มีกล่องทองอยู่ใกล้ตรงไหนวะ
ไม่รู้ อ้าวกู
Follow the safe zone safe zone อยู่ฝั่งนู้นเราต้องรีบไปแล้วนะเฮ้ยนี่มีกล่องทอง
แล้วมันจะเปลี่ยนปืนยังไง
เรารีบไปดีกว่ากูมียานเดียวเองไอ้สัตว์ทำไมยามันหายากอย่างวะ
มันเปลี่ยนปืนไม่ได้วะเปลี่ยนไม่ได้วะ โอ้กด G โอ้นี่ไงกด G เปลี่ยนแทนได้ นี่กูได้ป้องปืนแล้ว
มันก็เปลี่ยนได้ไงแต่แต่กูมีปืนโหดอยู่แล้วไง
เออกูก็มีปืนกูก็มีปืนเหมือนกันเนี่ย กดกดอะไรสลับปืนได้วะ ไม่รู้อ่ะ เซเข้า safe zone ก่อน
Safe zone กำลังบีบ
กำลังไป กูมี kit vector และ อาร์ พี จี กูมี อาร์ พี จี kit vector
เฮ้ยเสียงคนเสียงคนเสียงคนขวามือกู
ขวามือ
ข้างหน้ากูเลยหน้าที่กูหันหน้าไป
ใช่วะ
เฮ้ยนั่น
ไหน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านบ้านแดงบ้านแดง ข้างหน้าเลย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองคนสองคน
เจ็บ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 คู่เจ็บคู่ เอามาล้มเอามาล้มก่อน
เฮ้ยแม่งไม่ตายได้ไงวะ
จีแม่งเลยดิแม่
ตัวหนึ่งอยู่หลังบ้านอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงต้นไม้ ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เวรกรรมนั่นไงมัน มันกำลังฮิวกันอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยเห็นแล้วขวามือขวามือมันมันอ้อมหลังไทย
กูยิงอยู่กูพยายามยิงมันอยู่ แม่งไม่ล้มว่ะ
ทำไมมันถึกจังวะทำไมเราโดนเราตายง่ายจังวะ
อันนี้เรื่องลูกซองเหรอ
แล้วมันปาระเบิดมาปาระเบิดมาปาระเบิดมา
มันยิง อาร์ พี จี นะ
ชาร์จแม่งเลยดีไหม ไอ้เหี้ยวงจะบีบแล้วช่างมันแล้วกันไทยเราเข้าวงไปก่อนเราเข้าวงไปก่อน
โอ้โอ้กูเจ็บกูเจ็บ ไม่ไม่กูรอ
ชาร์จเก็บเลือด
กูรอกูรอกูรอเลยกูรอเลยอืมกูรอเลย
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าวง
ไอชิบหายกูอยู่นอกวง อ๋อ
มันเข้าวงมันเข้าวงมันเข้าวง
กูวิ่งอยู่กูไม่มีเกราะ
มันอยู่ข้างล่างเรา
กูวิ่งมา โอ้กูขอหิวก่อน เจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
มันอยู่บนหัวกู
ไหนวะ มันมีคนอยู่ข้างหน้าแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยกูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเนี่ยไงไทยไทย ตาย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 
ตายตายตายเออกูโดนยิง
เฮ้ยข้างบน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 
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงโอ้โอ้โอ้โห
โอ้ สามคนมีเป็นตี้เลยสัตว์
โอ้เออเออเตะ มาแล้วโดดได้ไหมที่เดิมไหมที่เดิม
บ้านเดิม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 
มาเดิมมาเดิมไปไปไป let's go let's go let's go ปีเตอร์
มีมาวะทายรอบนี้
กูไม่กดเจ็ตนะเพราะว่ากูรู้สึกว่าเจ็ตมันไม่ได้ไปเร็วเท่ากับการกระโดดลงมาแบบตรงๆว่ะ
กูยังไม่มีเกาะเลยวะ
โอเคก็ได้ก่อน โอ้ย อาร์ พี จี แบบนี้โคตรเทพ ของจริง กล่องทองมีแค่อันเดียวอ่ะ โอ้รอบแล้วกูเสียดายป้อมปืนเลย กูเสียดายป้อมปืนชิบหายเลยนะรอบที่แล้วอ่ะ โคตรดีอ่ะ
เฮ้ยกูมีป้อมปืนกูมีป้อมปืน
เออว่ะเก็บ
กูมีปืนแดงสองเฮ้ยทายข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนหกสิบหกสิบหกสิบในหมู่บ้านเลย
หกสิบเหรอ
เมื่อกี้ ในหมู่บ้านปะ
หมู่บ้านเหรอ
แต่เราอยู่ในวงนี่หว่านี่เนี่ยทางกูวิ่งไปเลย
โอเคโอเค พร้อมบวกเต็มที่ ขี้เต็มกางเกง
แม่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตอนไหนไหน
ชายหาดเลยแป๊บนึงมันอยู่ข้างบนเราต้องเข้าไปใกล้ก่อนวะกูไม่อยากเปลืองกระสุนว่ะ
นี่กระสุนปืนเราไม่มีปืนระยะไกลเลยมีแต่ปืนระยะประชิด
ขอแบบ ขอแบบ ตีใกล้ๆดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมี airdrop ข้างบนบนหัวเราเลยเริ่ม airdrop บนหัวเราเลย เชี่ยปืนลูกซองอ่ะกูต้องบวกว่ะฮันเป็นปืนกระบอกเนี้ย
เอายังไงวะ ไม่ใช่ airdrop ไอ้สัตว์ เฮ้ยใช่ ใช่ใช่
airdrop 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 เอาดิเอาดิอะไรอะ เก็บเลยเก็บโอ้โหปืนเทพแน่ๆเลยมึงเอาเลยเอาเลย แล้ว
เหลือสามคนเฮ้ยมันเหลือคนเดียวเนี่ยทาย
อ้าวมาเดี๋ยวคนเดียวเฮ้ยอย่าประมาทมันอาจจะใช้ปืนเทพ ก่อนเราก็ได้นะเว้ย
วางป้อมปืนไม่ในบ้านแม่งดิ
เออว่ะ
มีป้อมปืนด้วยหนึ่งวางไปเลยแล้วกัน
ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงข้างหลัง
ใช่ไหม
เสียงปืนอ่ะ ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวกูวางป้อมปืนมา เราอยู่นี่
เสียงมาทางร้อยห้าสิบเมื่อกี้
เดี๋ยวเราวางวางวาง โอ้มัน cooldown ด้วยว่ะ
เฮ้ยบนภูเขากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วทายบนบนเขาบนเขาบนเขาเห็นเห็นตัวละร้อยห้าสิบเลย
โอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว ไอ้เชี่ย
มันกำลังโดดลงมา
ไม่มีปืนระยะไกลสักกระบอก
ไปทายกูยิงมันกูยิงมันกูยิงมัน
อืม อืม อืมเอ้ยชนะว่ะ โอ้ปืนมันเทพจริงๆด้วยโอ้โห เฮ้ยแต่โชคดีนะที่มันเหลืออยู่คนเดียว
กูได้ปืนแล้ว
ไอ้เชี่ย
มันล่อนมันล่อนมันล่อน
เอาหนึ่งกูเอาปืนก่อน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกูล้ม เฮ้ยมันมีคนเหยียบบนบ้านได้ไงวะไทยสองคน
สองคนเลยเหรอ
เออ
เชี่ยโอ้โหมีคน ยิงกู อุ้ยแม่งปืนแรงยังวะ
เฮ้ย
กูมาแล้ว
มีปะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูเก็บ
เหมือนไม่มีว่ะรอบนี้
เก็บปืนเก็บเก็บปืนสิวะ อันนี้อะไร ระเบิดเอามาทำเหี้ยอะไร คิดเวกเตอร์คู่ ยิงเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่รอช้า
เฮ้ย
เจอป่ะ
ไม่เจอไม่เจอไม่
กูยัดเลยกูไม่ยัดเลยรอยเท้าใกล้มากใกล้มาก
กูมา
เจอละ ยิง
อยู่ไหน
ก่อแตกก่อแตกข้างนอกข้างนอกตาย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 
เฮ้ยมีคนบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ข้างหน้าเลย
ไอ้เชี่ยแต่กูไม่มีปืนระยะไกลกูมีแต่ลูกซองลูกซองสองกระบอกเนี่ย
กูมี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 
ยิงเลยยิงเลย
เข้าหัวล้ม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 เอ้าตาย
สวยสวยตายเลยอ๋อไอ้แสดงว่าไอ้ตี้เดียวกันด้วย ปืนแดง
sniper sniper กู sniper ไอ้เหี้ย
โอ้ปืน ปืนแดงโคตรกากเลยสัส ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
กูมี Barrett นะเว้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังคนขับรถมาข้างหลัง
เฮ้ย
มีคนขับรถมา
ยิงมันยิงมัน
มี อาร์ พี จี ไหมมี อาร์ พี จี ไหม
กูตั้งป้อมแล้ว
มาลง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 
กูตั้งป้อมแล้วกูปาเลย เฮ้ยปาเลย ปาเลย
อยู่ไหนวะกูไม่เห็นวะ
อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กู อืม
มองไม่เห็นมันวะ
เจ็บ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 หนักเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไหนวะ ไม่เห็นมัน เหี้ยมันอยู่ฝั่งนู้น
สวยสวยป้อมปืนป้อมปืน
ล้มล้มล้มอีกตัวนึงอยู่ไหน
สวยสวยสวย อยู่น่าจะอยู่ในรถน่าจะอยู่ในรถ ไอ้เชี่ยลูกซองแม่งโคตรกากเลยกระบอกนี้ ไอ้กระบอกแดงโคตรกากเลยนะ
ปั๊มกอก่อนปั๊มกอก่อนปั๊มกอก่อน
เดี๋ยวปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ มันรอคนเดียวเปล่าวะ
เฮ้ยมีเสียงยิงปืนกันข้างหน้าร้อยยี่สิบ
เพชรนึงกูขอมาฟาร์มปืนตรงนี้ก่อน อุ้ยเชี่ยปืนตัวนี้โคตรดีล้ำขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กลัวแล้ว
ฟาร์มปืนฟาร์มเกาะก่อน
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เฮ้ยอยู่วันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ
โอเคโอเคลงมาลงมา เดี๋ยวกูฮิวเลือดก่อนมัน เชี่ยเกือบตาย ไอ้แม่ย้อย
Airdrop ตกข้างหน้า
ครับ
S
ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปไปไป ไปไปแล้วบีบแล้ววงบีบแล้ว
เหลือคนเหลือคนสามคน
เฮ้ยเขาได้เขาได้
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เขาได้คนสองคน
สองคน นั่งก่อน
เจอแล้วจ้ะ กูช่วยเลยกูช่วยไอ้นี่เลยกูช่วยไอ้นี่กำลังที่กำลังโดนยิงเลยมือใหม่
ล้ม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 อีกตัวหนึ่งตัวยัดชัดเลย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 มีตัวหนึ่งอยู่ใกล้กันเลย
เชี่ยไอ้ด้านหลังมันเป็นกำแพง ชิบหาย
ล้มล้มล้มสองตายตายตายหมดตายหมดตายหมด
สวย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  ไอ้ดอกตกด้านหลังว่ะไอ้ดอกตกด้านหลังว่ะล่าม
แป๊บนึงแป๊บนึงปั๊มปั๊มเกาะก่อน
กูอยู่ด้านบนให้กูอยู่ด้านบนให้ มันแอบเปล่าวะ
เสียงมาบนหัวกูได้บนหัวกูบนหัวกูตรงกูเลย
โอเคโอเค
บนหัวข้างหลัง
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมาป้อมปืนมาป้อมปืน
เฉย
มันโดนวงบีบมันโดนวงบีบมันโดนวงบีบ
อืม อาร์ พี จี อาร์ พี จี
ตาย
ตายไหม
ชนะ
เจ๋ชนะว่ะอุ้ย
เฮ้ยกูเกือบตายเลยเลือดสาม
ฉลองด้วยการขับรถ เอ้ายังไม่จบหรือเปล่า
เฮ้ยยังเหลืออีกคนนี่หว่า
เอ้า
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เฮ้ยวงบีบ
ชิบหายแล้วมาแล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมดแล้วนะเว้ยกระสุนกูจะหมดแล้วนะเว้ยอยู่ไหนวะอีกคนอ่ะ
คนมันอยู่ไหนวะเหลือแต่รถแล้วเนี่ยเอาวงบีบตาย
เอาโดนวงบีบตาย
อืมเราชนะโดยที่แบบ <laughs> จะไม่ได้ทำอะไรเลย
คราวนี้กูจะเข้าหน้าบ้านนะ
เออ เดี๋ยวกูจะไปเข้าหลังบ้านเนี่ย
เฮ้ยมีคนมาปะเนี่ย
ไม่แน่ใจ กูไปเข้าหลังบ้านนะ
sniper ที่แรง
เอาปืนไว้ก่อนเอาปืนไว้ก่อน
มีคนลงเมืองข้างหน้าเราหน่อยเมืองเดิมเลยข้างๆก็มี
โอเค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 ได้ได้ เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขา บนเขาล่ามล่ามล่ามบนเขาบนนู้นเลยบนนู้น
ตรงไหน ทิศไหนทิศไหน
ทิศทิศร้อยเอส เอสร้อยห้าสิบเอสร้อยห้าสิบกำลังสู้กันอยู่กำลังสู้กันอยู่
ตาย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 กูฆ่าแล้วทายกูฆ่าแล้ว
เฮ้ยรถมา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 
มันเห็นเราปะ
เห็น กูยัดกูยัดบาสุก้าเฮ้ยมีคนอยู่บนเขาอ๋อยิงกูมายิงกูมายิงกู
ที่เดิมเหรอ
เขาบนเขาบนเขาใช่
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
กูมี sniper วัดกับมันเลย
เฮ้ยมันหลบไปแล้วหลบไปแล้วหลบหลบไปแล้วหลบไปแล้ว
โอ๊ยเสียเปรียบว่ะไปด้านหลังดีกว่า แถวนี้คนไม่เยอะ โอ้ระเบิดกูมีเก้าลูกเอาไปทำห่าอะไรวะเนี่ย
ไอ้วงบีบ
เอาชิบหายแล้ววงบีบ วงบีบก็วิ่งไงครับ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ยฟาร์มัส
ข้างหน้ามีคนบนเขาบนเขาบนเขา
ฟาร์มัสก็ได้ฟาร์มัสก็ได้มามามาฟาร์มัสก็ได้
ทายทายเต็มตัวก่อนเอ้าเหี้ยไอ้ที่มันขับรถมา บนเขาทายบนเขาบนเขาบนเขา
เห็นแล้ว ได้อยู่ได้
นอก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 
น็อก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 ได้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  ปาระเบิดกูจะปาระเบิดกูจะปาระเบิด ไปหนึ่งลูกไปสองลูก
กูชาร์จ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 หน้ามีคนข้างหน้ามีคน
โอเคโอเคได้ได้ กระสุนกูไม่มีแล้วนะ
นอกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
กระสุน อันนึงกูไม่มีกระสุนโหลดนะกูต้องใช้ปืนนี้แล้วว่ะ เออ ตาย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 
ตายตายตาย
มีรถมามีรถมา
ไอ้ที่มีคนมาอีก
มึงจะมาอะไรกันเนี่ยมึงเป็นบ้าอะไร
ถอยก่อนถอยก่อน ไม่มียาไม่มียา
ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อน ขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อน
ไม่ได้ยาแล้วปั๊มก่อนปั๊มก่อน
กูปั๊มยาด้วยกูปั๊มยาหนึ่งคน ไอ้ชิ้นนี้มันตายตรงนี้ไงโอ้ปืนดีด้วยอีกปืนมึงสไน
เกาะอยู่ไหนเกาะเกาะเกาะ
เกาะไม่มี เกาะไม่มีเนี่ย
โอ้โหมึงพวกมึงไม่มีเกาะกันเลยเหรอเฮ้ยมันไป airdrop เฮ้ยทายตรงนั้นมีคนมีคนตรง
แป๊บนึง แป๊บนึงไหนวะ airdrop
สองคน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 ตรง
airdrop เหรอ
airdrop ตรง airdrop
เจ็บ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  เจ็บ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เกาะแตกเกาะแตก มันจะรอ airdrop มันจะรอ airdrop
ข้างหน้ากูมีคนไทยข้างหน้ากู ข้างหน้าเลย S S S อยู่ใกล้ๆกูเลยอยู่ S S S ใกล้ๆกูเลยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยกระสุนกูหมดโอ้โหไม่ไงกระสุนหมดในเวลานี้สวย สวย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  ไม่ไงเอ้ยมันมียามีเกาะด้วยมึงเก็บเกาะไปเลยเดี๋ยวกูเก็บยา อ๋อ นั่น
airdrop ยังไม่ตายเว้ยตรง airdrop ยังไม่ตายนะเว้ย
กินกูหิวก่อน เฮ้ยไอ้ดอกกูยิงมันไปสองสามนัดแล้ว เฮ้ยยังไม่ตาย
แม่งวงอยู่ทางนั้นด้วย
กูหิวก่อน ไอ้เหี้ยกระสุนกูน้อยมากกูเสียเปรียบเลือดได้
มันตายหรือเปล่าวะทำไมตรงนั้น
กูเสียเปรียบได้กระสุนนะเว้ยกูเสียเอ้ยมาโดดมาโดดมานะตอนนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บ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 ต้นกูยิงมันนัดแล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้ชาร์จเลยชาร์จเลย
ใช้เลยใช้เลย
เฮ้ย
อืม
Winter Soldier
ก็แตกก็แตก สวย
ตายตายตาย
เอาเกาะ
กูขอเกาะกูขอเกาะ
ปืนปืนปืนกูขอปืนนะกูขอปืนนะกูไม่มีกระสุนอ้าว
อ้าว อะไรวะ
มาแบบจริงจังจบเร็วจังวะ รู้ยังปลาทูขายแล้วนะ
แต่ที่นี่ไม่มีประตูนะครับ
เอาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เหนื่อยจังนะครับ กับคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้
ปลาทู
เฮ้ย เหนื่อยใจจริง
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless, together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.